ฮัลโหลสวัสดีฮะ อันนี้เป็นอัดรอบที่3 <laughs> ก็คือผมพยายามจะปิดเสียงของไอตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะ ผมก็เลยได้อัดมาอีกรอบนึงนะฮะ จริงๆเกมก่อนหน้าผมเล่นไปรอบนึงแล้วแหละ นี่ได้ที่4เนาะ โอ้โหทำไมคนน้อย <laughs> 2 คนเองอะเดี๋ยวผมว่ามันมีให้ไอ้ replay อยู่ใช่ไหมนี่มันมีให้ replay อยู่ คิดว่าผมน่าจะทำปกจากไอ้ตรงนี้ได้เนาะ ไม่น่าเป็นปัญหา ปั๊บ นี่คือปัญหาที่ผมเจออยู่เนาะ ก็คือ อย่างแรกไหนๆก็รอแล้ว อย่างแรกเวลาผมกดแคปจอปุ๊บ จอมจะกระพริบเห็นไหม แล้วผมเอาไปใช้ไม่ได้เว้ย แล้วก็อย่างที่สองตอนนี้ผมปรับไมค์มาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ สวัสดีฮะ โอเค เดี๋ยวเอาลงไปก่อน ตอนแรกผมเอาไว้ด้านล่างเนาะ มันเลยจะไม่ชัดผมเลยเอาไว้ด้านบนเลย มันจะบังจอที่2ที่ผมดูตอนนี้ที่ผมใช้อัด OBS อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ขอสะพานนะ ขอสะพานนะเพื่อน สะพานเบขอคุณได้ ขอบคุณครับ ขอคุณได้ จะสร้างไงวะเนี่ย ชาวบ้านอยู่ไหน ผมว่าแบกแนวดีกว่า ผมเอาเป็นฟอสซิลแล้วกันเนาะ <laughs> ผมคิดไอเดียแบบสร้างอันนี้ไม่ออกจริงอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเก็บมันละเอียดกว่านี้ดีกว่า ปั๊บปั๊บ แบบนี้ ได้ปะวะ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ เวลามันเหลือเยอะผมต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้ว่ะ แป๊บนึง ไอ้แค่ แล้วก็เอารั้วมาทีนี้ รั้ว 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 รั้วอยู่ไหน <laughs> ชิบหายแล้วหารั้วไม่เจอ โอเค เดี๋ยวเราดูผลโหวตแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ย เอ้ย อุ้ย what <laughs> ไม่ได้เพื่อน โอ้ ลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมีคน เอาใหม่เดี๋ยว แต่เหมือนกันหมดเลยเหรอ ทำไมตาแป๊วจัง น่ารักแค่ หมดแล้ว ไม่มีอะไร ปั๊บ โอ้ สวย <laughs> ลิเซอร์ <laughs> มีคนบอกว่าตัวเหี้ยวะ โอ้ ฟันสวยแท้ เอ๊ะ อะไรนี่ <laughs> โอเค ผมบอกแล้ว ถ้าเกิดไม่ดีมันก็แย่ไปเลย <laughs> ได้ที่11 ขอบคุณครับ <laughs> มา ไม่ถนัดจริงว่ะ ไอเนี่ย เอาใหม่ดิ จิม ไลบรารี เอาแล้วเหรอ จิมใช่ไหม จิม อะไรที่พบเห็นทั่วไปในยิมได้บ้างอะ ไอพวก ไอเครื่องยกออกกำลังกายอะไรต่างๆ ใช่ไหม โอเค เพราะผมต้องอันนี้แล้ววะ ไอทำเป็นไออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ทำเป็นคล้ายๆรูปคนอะประมาณนั้น แล้วก็ทำแบบไอ้แขนคนแบบออกกำลังกายอยู่อ่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเอาไว้ฝั่งนี้ ไม่น่าทัน <laughs> ไม่น่าทันวะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวลองดู เผื่อได้ <laughs> ได้ปะวะ โอเค เอาแค่นี้แหละท่าน <laughs> เดี๋ยวคิดจะเปลี่ยนแผนนะฮะ เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์แล้วกันเนาะ รอดูผลโหวตดีกว่า เwait what <laughs> อะไรเนี่ย แอะ ไม่ติดว่ะ ไฟฟ้าไม่ทำงานแน่เลย เดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้โนรีวิวชิ เดี๋ยวเราว่าเขาสร้างเก่งจริงคนนี้สร้างสวยจริง ที่3โอ้โห เสียดายวะ เฮ้ย island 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 ผมขอแก้มือจากไอ้รอบที่แล้วหน่อย island ขอ island โอ้ self portrait ทำเป็นไอ้นี่ <laughs> มุกเดิมเลย เอามุกเดิมเลย ตอนไหนตรงกลาง ตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ย ไม่โหลด เยี่ยม สร้างไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมพยายามคิดที่แบบใช้ไอ้ถ่ายรูปสองมืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยป้ายมา ป้ายมา ป้ายมา ป้ายอยู่ไหน โอเค <laughs> ยอมวะ แล้วผมเข้าไม่ถึงวะ ผมว่าใช่แน่หรอผมยังเข้าไม่ถึงวัฒนธรรม hypixel ต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้เวลาเล่นเกมแต่ละที legend 2อันเลยวะ โอ้ เอาละ ยากละเกมนี้ <laughs> ยากละ รอบนี้ได้ที่7นะฮะ จาก13คน ครึ่งหนึ่งพอดี โอเค เรียบร้อยประมาณนี้เนาะ จริงๆเป็นการทดสอบคอมตัวเองมากกว่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมปิดเสียง hypixel แล้ว แล้วก็ setup ใหม่ setup ใหม่ๆแล้วนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้านล่างเนาะ เดี๋ยวไว้เจอในคลิปหน้านะฮะ หาโอกาสหาอะไรทำดีกว่าเนาะ เออว่ะตะกี้มี replay ได้ใช่ปะเดี๋ยวผมต้องกลับไป cap ว่ะ โอเค bye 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 ลืมกดหยุดอัดไอ้บ้าเอ้ย